สวัสดีจ้า แกงเห็ดบ่ได้ทายดอกตอนที่แกงนั่น นี่ดิ แกงแล้ว แกงแล้วแล้วจังทายให้เบิ่ง ข้าแต่ไปโฮดสวนอยู่ มาเด้อแกงเห็ดกับ อันปิ้งปลา
ปลาวง
ปิ้งปลาวง แกงเห็ดของ
เฮ็ดอิหยังล่ะเจนี่
เอ้ากระทายคลิปอยู่เด้ละโงกเออ
อ๋อ เฮ็ดระยองลืมลืมลืม อันเฮ็ดอันน่ะเอื้อยต้มน้ำออกก่อนจะว่าเฮ็ดเผิ่งขาวแม่แซมแล้วว่าแม่เลี้ยงว่าเฮ็ดขม
เอามา ไม่คมบอก
แม่น
อืม
คนคงจะเป็น
เข้มบ่นางจะว่า
บ่แซ่บ
บ่ฮู้จักไหนนะ
อัน นาก็มีแต่สังกะสีมีแต่ฝา แม่เป็นเกษตรกร นาเขาฝาเบิดพี่น้องเอ้ย ส่งอันยาทาฝามให้แน่ผู้ใดมีดีๆ
เนี่ยอันต้องทำยังไงฮะ
ปลาวง
ใส่ให้เดี๋ยวเอาไปตำ
แบบคนหนัก อืมอืมอืม ปลาวงปลาวง แกงเห็ดหนึ่งก็แซ่บแซ่บเสียอย่างเดี๋ยวน้ำหน่อยโอ้โอ้มันมีเจ้า
ได้หมอกันย่างนะแกงเฮ็ด
อืม แซ่บ
ต้องหามาแกงแต่พักขย่างอ่อน
ไม่เรียกแล้วบอกให้ลูกแกงแล้วลูกแกงบ่แซ่บ
โอ้ย มึงหันต้มต้นจืดจังแกง ต้มขึ้นเนาะ
อื ม
ต้มขึ้นพอดีกับตำข้าวเบื่อตำข้าวเบื่อแล้วมันก็จืด
ถึกเฮ็ดเผิงกับขมๆเลยเนาะ แซ่บ อืม มอง หางบ่ค่อยกรอบ หยาบแน่จังหน่อย
อ่ะคือทำไมยังเสือเนาะ
แม่ก็ว่าเขียวแรง
อืม จำ น้ำแกงเห็ด กระปู กระปูกระปูเลี้ยงเจ้าของนี่แหละ อัน ส่วนมากกระปูที่เลี้ยงในบ่อฮะ เพิ่นออกลูกแล้วเพิ่นมักตาย ก็เลยยามมื้อเช้าก็ไล่เก็บเอานี่ยังยอดใส่ปลาแดก นัว จิ้มนี่จิ้มใส่ไปในอ่อง
เหลือใต้น้ำปลาเอาลงมาลงปลา โอ้ นั่น มันจะหอม
ใส่ผักขะแยงน้ำแกงเห็ดนี่หอม อ้าวนี่ก็จะเป็นสั้น แซ่บ อันเห็ดละโงกนี่เด้อ จักปีเราบ่ได้กิน
ไม่
ห้า
หลอก20 ปีกว่านะ ไม่หลอก 30 ปี
10 ปีได้อยู่ดอกบ่ได้กลับบ้านก็5-6 ปีแล้วนี่ฮะคืองานกลับมา โควิดกิจการเจ๊ง
แม่เราไปหา ไปหาเห็ดละโงกเจ๊จะพูดได้กิน
อัน หน้าไปหาหน้าอยู่บ้านคอเพิ่นเอามาให้แม่นี่เด้ ไปหาบ่ได้ดอกบ่จักปลาย่านหลง นี่เบิ่งดอกนี่ตุ้มๆนี่โอ้ยจะมันแซ่บ
เอาเฮ็ดปวกก็จะกินน้ำมันอีกแล้ว
นักปรุงเพิ่นไปหาเพิ่นเอามาให้แม่ เอามาให้แม่แซ่บ ก็เลย ผลพลอยได้ได้กินผุดคำเขาใส่สอน ดำแต่แสบได้กระปูนี่มันนัว จำอองเข้าไป จำอองกระปู
ว่า กินน้ำมันแต่ว่ามันดี แต่บ่แม่น มันก็หกจักนั่นกินเลือดเสื้อเพิ่งปลา
เลิศ แซ่บหลาย
กินแต่ว่าดีก็ได้สิบอกว่าดี
หรือว่าเนาะธรรมดา
ครับผม
อันนี้เสื้อเพิ่งปลาตะกี้ฮะ
กินน้ำแกงเห็ด ยอด
ท้องปีหลังหากูแห้งน้ำมันหนัง กูแกงหน่อไม้ โค้ให้ลอยมาเอาโค้ให้บักจานถึงมาเอากูมาเอากิน
น้ำแกงเห็ดละโงกนี่เด้อ เหนียวๆข้นๆ
แต่น้ำหน้าเกี่ยวเขาตรงยาวเฮ็ดก็เขาพวกหมูพอไผ่แปะมันจะคนกินหนักอยู่แล้ว
แซ่บ
เขาถึงมาเอา
จำน้ำแกงเห็ดใส่มะพริกเหรอ
เพื่อหนึ่งปลาหนึ่งพัก แบบมันก็ว่ายาเราเห็ดเออมาทำไปเอามันแสบไปเลยเราเห็ดก็ดี
หน่อยสะหน่อยสั่ง เดี๋ยวกินเดียดเด้อ พริกเหรอ บ้านเฮา เผ็ดจังหน่อย สม ตึกต้นมะขาม เอ้ย เอาน้ำมาให้แหน่นะเอ้ย
น้ำเย็นบ่
น้ำแกงเห็ดนี่นะ มันเบิด
แกงพอดีออกเจียวมาแต่
แซ่บ บ่ได้กินจักเทื่อเห็ดระโงกนี่ที่มันแซ่บกะเดียกกะดอ ปีนี้สิได้กินหลายเทื่ออยู่ดอก มันอยู่บ้าน